เอาละค่ะทุกคนนี่เลยครับ หลังจากที่เลยเที่ยงคืนมานะคะ ก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่ครับ นี่เลยกางเกงปีกนกสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะเฟี้ยวกว่าใครได้แล้ววันนี้ สำหรับใครนะคะที่อยากได้มาดูพร้อมกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เขามาในรูปแบบไหนกิจกรรมไหนให้เราได้เล่นกันค่ะ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, mem go low to the floor with my Glock out. Don't you
ฮัลโหลต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจบิน Channel ครับ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาพบกันนะคะ ในเกม Garena Free Fire ค่ะ เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้มีกิจกรรมใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอ้ยกิจกรรมนี้อย่างเฟี้ยวเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะเซตปีกนกมานั่นเองนะคะ ตามที่ได้เห็นในปกคลิปเลยนะคะนี่ตอนนี้เจก็ใส่ปีกนกสีขาวอยู่นะคะ แต่วันนี้นะคะได้มีปีกนกนะคะมาใหม่ค่ะ นี่เซตปีกนกมาใหม่เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมาจัดกันหน่อยแล้วครับ ใส่ก่อนก็เทก่อนแล้วครับ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่กิจกรรม top up กันซะหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือกิจกรรมนะคะ เติมครบนะคะ รับหน้ากากปีกนกสีเขียวตัวนี้นะคะ นี่เติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะคะ แค่เราเติมเพชรเข้า ไอ ดี ก็มากดรับกันด้วยนะคะ กดรับกันไปฟรีๆเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องสุ่มกดซื้ออะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ต้องอยู่ในระยะเวลาที่เขากำหนดด้วยนะคะ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เท่านั้นค่ะ และแน่นอนนะคะ เมื่อเรามาแล้วเราก็ต้องมาเล่นกิจกรรมไฮไลท์ของเรานะค่ำคืนนี้ นั่นก็คือเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใหม่เลยค่ะ ใหม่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 ล่าสุดครับ นี่กางเกงปีกนกนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ โอเค ฮึบ มาแล้วครับ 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 อ่ามาแล้วนะคะนี่เลยค่ะ กางเกงปีกนกนะคะ มาในรูปแบบนะคะ หอคอยอีกแล้วเช่นเคยค่ะ มาในรูปแบบนี้นะคะ และที่แน่นอนนะคะสำหรับปีกนกอ่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ จะมีโทเค็นในการแลกนะคะ ที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างที่เห็นด้านข้างเลยนะคะ ปีกนกสีเขียวสำหรับนะคะ ผู้หญิงน่าจะเป็นอ่าสี่โทเค็นนะคะ และผู้ชายนะคะห้าโทเค็นค่ะ อ่ะ และที่แน่นอนเลยค่ะ นี่ ทุกคนเห็นนี่ไหมลดราคากระหน่ำ summer sale นะคะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าสำหรับ สาม ครั้งแรกนะคะ ใครอยากจะสุ่มนะคะ นี่รูปแบบ สาม ครั้งแรกอาจจะออกเลยก็ได้นะคะ สามครั้งแรกนะสำหรับการหมุนหนึ่งครั้งนะคะ จาก สิบเก้า เพชรนะคะ เหลือเพียงแค่ ห้า เพชรนะคะ แล้วก็รอบหมุน สิบ ครั้งนะคะ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพชร เหลือเพียงแค่ ห้าสิบ เพชรค่ะ แค่ สาม ครั้งแรกเท่านั้นนะคะ จัดไปนะคะ ไม่รีรอให้เสียเวลาค่ะ โอเค อันแรกไม่ออกนะคะ ห้าเพชรของเรานะคะ ยังไม่มา โอ้โห หมดไปแล้วนะคะสำหรับรอบหมุนหนึ่งครั้งนะคะ ห้าเพชรนะคะ หมดไปแล้วจ้า มาเราจะมาหมุนสิบครั้งกันดีกว่านะคะ มาดูกันว่าเราจะได้ไปกี่โทเค็นค่ะ มาแล้วหนึ่งโทเค็นนะ สวยครับ สุดยอดไปเลย ก็ตกลงค่ะ โอเค ส่วนต่อครับ อ้าว รอบหมุนสิบครั้งนะคะ ลดราคา เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นค่ะ โอ้ อย่างนี้นี่เองนะคะ ถือว่ามาสุ่มให้น้องๆดูกันนะครับ มา มาดูกันว่าเราจะหมดเท่าไหร่นะคะสำหรับกางเกงปีกนกตัวนี้นะคะ สุ่มยับๆเลยนะคะ นานมาแล้วนะคะ โทเค็นที่สองค่ะ ตกลงฮะ สุ่มต่อไม่รอแล้วนะครับ ยับยับค่ะ ยับยับค่ะ นาทีนี้ไม่น่าจะมาง่ายๆหรอกมั้ง ทุกคนว่ากะมันจะแบบ เฮ้ย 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 ถ้าดวงดีได้ด้วยนะทุกคน มันมีหมุนแบบบางทีหมุนออกก็มีนะคะ โอเค ทุกคนราคาหมดเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ มาดูกันดีกว่า เดี๋ยวเจ๊จะทำการนะคะ รวบรวมยอดทั้งหมดนะคะ ความเสียหายให้น้องๆรับทราบกันอีกทีตอนท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้ขอหมุนยับยับเล็กดีกว่านะคะ เอากระเป๋าเต็มนะคะ งานทำการนะคะ เลือกลวดเดียวไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาขยะมาย่อยซะหน่อยนะคะสำหรับของในกระเป๋าเราเต็มนะคะ โอเคไม่ได้นะคะ ย่อยเหมือนไม่ได้ย่อยเลยทุกคน มาหมุนกันต่อค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สามโทเค็นแล้วนะคะ อีกไม่นานนะคะ น่าจะได้แล้วนะคะ อือหือ หรือเปล่าไม่รู้ ทำไมมันได้ยากจังเลย โอ้โห ย่อยก็ยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้โห สุ่มต่อค่ะ ได้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อือหือ เริ่มละ เริ่มที่จะเผาผลาญเพชรของเราแล้วนะคะ โอ้ย ไม่มาให้เห็นเลยทุกคน โห ไม่ผ่านหน้าผ่านตาเลยค่ะ นี่ขนาดสุ่มยับยับนะคะ ไม่ออกให้เราได้เห็นเลยนะคะ อ่า มาเรียบร้อยค่ะ สี่โทเค็นนะคะ โอเค สุดยอดไปเลยมาหนึ่งนะคะ และนะคะ อีกหนึ่งโทเค็นของเราค่ะ ต้องออกให้ได้ค่ะ โอ้โห ยังไม่ออกอีกเหรอ ให้ตายเถอะ ลองรีดู โอ้โห ก็ไม่ได้อยู่ดี โถเอ้ย อีกหนึ่งโทเค็นของเรานะคะ สุ่มเหยียบย้ำฮะ มา มันต้องได้แหละ มันต้องได้บ้างแหละ เฮ้ย โอ้ my god สุ่มเยอะเหมือนกันนะดิอะ มาหรือเปล่า ไม่มา เลยไปอีก อืม ดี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 อะไรนะคะพี่อะ ไม่ออกให้เลยอ๋อ อือหือ ไม่มาเฉียดให้เห็นเลยค่ะโทเค็นอีกหนึ่งโทเค็นแค่นั้นค่ะ นั่นแหละค่ะ เรียบร้อย โอ้ กว่าจะได้ ให้ตายคือ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่โทเค็นสุดท้ายของเรานะคะก็ได้มาเรียบร้อยครับ โอเค ของในกระเป๋านะคะ เดี๋ยวขอเลือกรถเดียวนะคะ ไปส่งไปที่ห้องแต่งตัวนะคะ ตกลงค่ะ โอเค จากนั้นนะคะนี่เลยครับของในหอคอยนะคะที่เราทำการสุ่มได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากดรับกันเลยค่ะ อ่าหนึ่งโทเค็นนะคะ ได้เป็นตัวตัวนี้นะคะ นี่ตัว diamond นะคะ และสองโทเค็นนะคะ รับไปเลยเจ้าเขียวนี่เลยครับสวมใส่ด้วย โอเค เอาดิ มาสามโทเค็นนะคะ ได้อันนี้ไป มันคืออะไรเนี่ย เออ เอาไว้ก่อนละกัน อ่ะสี่โทเค็นนะคะ ได้เป็นกางเกงปีกนกผู้หญิงค่ะ โอเค อยากสวยฮะ นี่ ตกลงค่ะ สวมใส่เลยด้วยกัน อ่ะ ของมันต้องใช้ฮะ เออ ใส่เพื่อความสวยงามครับ ใส่ก่อนก็สวยก่อนเทก่อนแค่นั้นแหละ ดี และที่เป็นไฮไลท์ของเรานะคะกางเกงปีกนกผู้ชายเหมือนกันค่ะ ก็ตกลงไปหาและนี่เลยครับ แล้วก็ได้แล้วนะคะสำหรับกางเกงปีกนกค่ะ ตกลงค่ะ โอเค เอาละค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมกางเกงปีกนกสีเขียวตัวนี้นะคะเฟี้ยวกว่าใครนะคะ ได้แล้ววันนี้สำหรับนะคะกิจกรรมนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้นะคะ เออ อยากจะเอามาใส่นะคะให้มันเท่ให้มันสวยนะคะยังไงก็มาจัดสุ่มกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะคะเขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ถึงวันที่ เก้า กันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเจก็ได้ทำการนะคะสุ่มเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปความเสียหายของเรานะวันนี้นะคะ หมดไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะสำหรับเจ้ากางเกงปีกนกสีเขียวตัวนี้นะคะ เจหมดไปทั้งหมดนะคะ ห้ พันสองร้อยห้าสิบหก เพชรค่ะ ว้าว เยอะมากๆเลยนะคะ แต่อันนี้ก็ขึ้นกับดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าจะหมดเยอะหมดน้อยอะไรยังไงนะคะ แต่คือแบบรอบที่แล้วเจ๊หมดแค่ สองพัน อะไรเงี้ย เออ รอบนี้หมด ห้าพัน นะคะ แต่ว่าบางทีทุกคนนะคะ อาจจะหมดแค่พันเดียวก็ได้นะคะ เออ มันก็แล้วแต่นะคะ อันนี้แล้วแต่ดวงของทุกคนละค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คงจะต้องขอจบเพียงแค่นี้แล้วนะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลิบินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย